สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่ครับผม
อ๋อได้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 
วัดเป็นยังไงบ้างตอนนี้
อันไหนก็ได้
ปทุมธานีเราเป็นยังไงบ้างตอนนี้พี่
รุนแรงมากครับ
เอาเหรอ
ครับ รุนแรงมาก
เป็นยังไง
ห้ามกลับบ้านเอ้า กลับไปอาบน้ำก่อนเขาจะสวดมนต์
ฮะ
เขาจะสวดมนต์
หนูอาบแล้ว
เหรอ
อาบไปรอบแล้วเดี๋ยวอาบใหม่
ถ้าถ้า ถ้าใครไม่มาสวดมนต์ในวันนี้เขาบอก
แสดงว่าสวด
จะไม่ได้ จะไม่ได้ จะไม่ได้พันดอลลาร์
ถ้าใครไม่มาสวดวันนี้
อืม
จะไม่ได้พันดอลลาร์
อ๋อ
อืม
แสดงว่าพี่ก็จะมา
ไม่มา
<laughs>
ก็จะเอาหลายๆพันดอลลาร์
พี่มานามาป่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ตอนนี้อ่าได้ยินข่าวว่า อ่าเทศบาลปทุมธานีเนี่ยเขาแจกอ่าซิโนอ่าอะไรนะซิโนฟาร์ม
ผมไม่รู้ครับผมไม่ได้ถาม
เอ่อออกข่าวออกมาวันนี้ครับพี่
ผมนอนนา
ข่าวออกมาวันนี้เหรอ
หาซิโนฟาร์ม
ซิโนฟาร์ม
แต่ว่าจำกัดนะ สองพันห้าร้อยกว่าคน
แล้วใน เทศบาลเทศบาลเมืองเหรอ
ใช่
ตำบลบางปลอกเนี่ยนะ
ใช่
มันประชากรมีเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคนทางอื่นก็ก็มาลงมาลงทะเบียนได้
ประชากรเป็นล้าน อืมพอดีไม่แล้วก็ไปลงที่อื่นแล้วไปเอาโควต้าที่อื่นแล้ว
แต่รุนแรงมากใช่ไหมตอนนี้เนาะ
ใช่ ไปเอาโควต้าที่อื่นแล้วไม่เอาแล้ว
โอ้ เอออ่ะนี่ถามข่าวพี่อนุวัฒน์เนาะ ร้านพี่ก็ได้รับการรักษาเนาะ
ครับเข้าหมดแล้วครับ
ครับผม
ไปต่างจังหวัดแล้วครับ
เออ
จ่าเอ็มไม่ได้สิบแปดบวกเลยอะอะไรสิบแปดบวกเรื่องคกกระสากสิบแปดบวก
ไม่รู้ไม่รู้
อ่ะ
เลย
ไม่รู้ไม่รู้
ลุงพล
ใจยังงงอยู่
ไป
กำลังจะทำสปอตไลท์ส่องไฟนะ
ทำสปอตไลท์นะคะ
สปอตไลท์มาเสียบนะคะลง
อะไรสปอตไลท์มาเปลี่ยน
วันนี้มีสวดมนต์
ฮะ
เอาสปอตไลท์มาเปลี่ยน
ใครพูด
ป้าสมอน
ไอ้ยายสมรว่าไง
ลุงกำลังเสียบจะเสียบสปอตไลท์
เอาหน้ากากมาไม่ได้เอามา
อ๋อ
ผมไม่ได้เสียบจ่าเอ็มไปเสียบ
แล้วจะเอฟไปเสียบ จะเอฟไปเสียบค่ะลุงบอกว่าจะเอฟไปเสียบ
พี่ล้อมลงสวดมนต์
อ่ะตอนนี้ก็โอ้ไฟเริ่มสว่างแล้ว
อ่าทำสปอตไลท์
ก็สวดชุดนี้
ตตรงนู้นน่ะ อ๋อสวดชุดนั้นน่ะ
เสื้อขาว
อืม
อ่ะนี่คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน
อันนี้มาแล้วนะ
ปึ้ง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 
อืม
มาแล้ว
อืม
โอ้โหไหวไหม
ไม่ได้ทำ
ครับลุงพลก็อยู่ในบ้านนะฮะ อยู่ในบ้าน อ่ะเราไปดูรถกับข้าวดีกว่าวันนี้มีอะไรมาขายบ้าง อ่ะก่อนเข้าบ้านเนาะ ต้องมีข้าวกินนะฮะ ไปดูซิมีอะไรขายบ้างครับ อ่ะนี่ฮะรถกับข้าวนะฮะ โอ้โห
มีกะเพราบ้างไหม
ขายดิบขายดี
ไก่หมู
นะคะเราก็ได้ส้มหนึ่งถุงนะคะ
อะไรครับพี่
สบาย
ยูทูบเบอร์หลายคนก็รอกันนะฮะ
ผัดกะเพรา
ไม่มี ไปซื้อ
เยอะเนี่ย
ไปก็ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
อะไรสิบเนาะค่ะ
อ่าเนี่ยนะคะก็เราก็
ร้อยยี่ร้อยสี่ร้อยหกอย่าลืมหมูนะ
ซื้อส้มหนึ่งถุงนะคะ เนาะ วัน
อันนี้ยี่สิบ
มีหมูด้วยจ้า
ไม่ละวะ อันนี้ร้อยยี่
อืมเนี่ยนะคะก็
จ้า
ร้อยสี่ร้อยหก
ถ้าก้อยเป็นไงบ้าง ก้อย
ก้อยนะอร่อยเด้อวันนี้ สี่บาทนะ
ก้อยหอยนะ
สามมัด
ก็
สามมัดก็แง่งาม
ยูทูบเบอร์นะคะก็รุมซื้อกันนะคะรุมซื้อกันเนาะ
ห้าสิบบาท จะแง่งามห้าสิบบาท
ก็กว่าจะมี
แล้วพี่แดงได้อะไรบ้างตอนนี้
อ๋อยังไม่มีเพราะว่าไอ้นี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
นี่ฮะรถกับข้าว
กำ กำละห้า หมูหมูกำละห้าทุกอย่างหมูสับสองโลนะ
ร้อยหก จ้ะอย่าลืมขิงนะ
ร้อยหกจ้า
ร้อย ร้อยเจ็ด
ขิงครึ่งโลขิงใหญ่เนาะ
อันนี้ร้อยหกสิบ
โอ้ก้อยเอาก้อยถุงหนึ่ง
จ้าแก่ๆเด้อพี่จ้า
ก้อย
เอาอันแก่ๆ
เอาเอาแก่ๆเนาะอันนี้
จ้าเอาแก่
เป็นร้อยเจ็ดสิบนะเมื่อกี้ร้อยหกสิบเนาะ
จ้า
อ่ะได้ก้อยมาถุง
ต้อง
ก้อย
วางรถวางรถนี่นะคะ
นี่เท่าไหร่ครับ
จ้ะ จ้ะ
เอาไปซื้อหลังมาไปแล้ว ได้แล้ว สดใสเนาะ
อันนี้เอ้ย เป็นเด็กนะ
ๆ ขอบคุณเงิน
โอ้
นะคะ
อ่ะ
ทีมงานนี้
ตรงนั้น อันนี้ยี่สิบ ยี่สิบ
ฮะได้ได้อาหารนะครับทุกคนตอนนี้
จ้าขอบคุณนะ ค่ะ ก้อยบาย ก้อย โอ้ไม่มีไม่มี ทัวสิบบาทมาถึงนี่ครับทุกอย่างละเอียด
อ่าค่ะขอบคุณค่ะ
อะไรคะ
ตัวหมดตัวหมดแล้วครับผม
อ่า ถ้าไปถึงนู้นอีกก็จบกัน
ได้อาหารนะครับทุกคน
รู้ไหม สองวันที่ฝนตกมา
เหลือ
ทั่ว
หมด
อ่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ
เหลือขาดทุนไปตั้งวันละพัน
ค่ำคืนนี้นะฮะ
ทำไมอ่ะ
ขายไปหมด
อาหารการกินป้านะได้ครบทุกคนละ
มัน มันก็เหลือได้แหละขายไม่หมด เอ๊ะไม่เหลือแต่มันขายไม่หมดยังไงเนี่ย
ขายไม่หมดขาดทุนไปสองพัน ขาดทุนไปสองพันก็จะไม่มีเงินทุนละ
โอ้ยกำไรทุกวันก็เยอะแล้ว
เยอะที่ไหนเราต้องซื้อ
ฝนตกสองวันพี่
เออ
เออ
สองวันแย่เลย
รู้ไหมที่ขายรถคันนี้ขายนะกำไรเอาแค่ดอกร้อยละยี่สิบ
แย่
จะมีข้าวเหนียวขายอยู่บ่เนี่ย
มีมีแต่ข้าวสารนาย
ข้าวสารข้าวสาร
ข้าวสารถุงละสามสิบ
โอ้ จะไป เอ้ย
ข้าวสารข้าวเหนียว
ให้กระติบข่าววะ อ่า
ไม่มีไหมถุงอ่ะถุงที่ใส่กล่องมีไหมสักมัดไหม
ฮะ ถุงแบบป้า
ถุงมีไหม
มีถุงแบบไหน
ถุงอย่างนี้แหละแต่ว่ามันมีเป็นมัดใหญ่มีไหม ไม่มี
อืม
ค่ะ
ปลาซอมาทำถุงนะ
ไม่ได้ไม่ได้ซื้อ แล้วเรามีเวลาจะได้ขอแบ่ง
อ่ะนี่คือบรรยากาศยามเย็นวันนี้ครับทุกคน
ไม่เอาเนี่ยอันนี้มีอันนี้อันนี้อัน
เออ
โอ
มี ข้าว้ใหญ่
ย
เดี๋ยวมันกันค่อยโทรสั่ง
คุณคุณใช้อันนี้ไหม
สองวันนั้นขาดทุนไปสองพันวันละพัน
เหรอ
เออ
มันฝนตกเหรอ
ใช่ มันคุณชัยแล้วก็รีเริ่มหมด
ไม่มี
สวัสดีค่ะ
ได้ยัง
เนาะจ้า
ถุงเล็กตามตัว
นี่ปลาหอยนี่ปลาก้อย
นี่ปลาเผลอ
นี่ไงตัว
อันนี้อันนี้ปลาปลาแดกตัว
โอ้ยข่อยว่าแกงปลาแกงแล้ว ถามว่าปลาแกงแล้วข่อยก็เสียมากิน
นี่คือบรรยากาศวันนี้ครับทุกคน รถกับข้าวนะครับ ก็จะมาบริการแต่พรุ่งนี้น่าจะไม่มานะ มานาอ่า อ่าพรุ่งนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นวันอาทิตย์นะอาจจะหยุด พ่อข้ามืออนมาอยู่บ่มืออนน่ะ
ผมมีมองจอดรถให้ไปมา
โอ้
วันจันทร์หลา
วันจันทร์บ่ ครับครับ
เฮ้ยเราอยู่ตั้งนานแล้วทำไมไม่เห็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาคลิปก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปไฟมา
ไหน
เก็บทำไมเห็นกินได้หรือเปล่า
ก่อน
เห็ดออกนะฮะ
ไม่รู้ กินได้หรือกินไม่ได้ก็ต้องเอาคลิปก่อน
เห็ดอะไรอ่ะ
เพิ่นว่าเห็ดออกนะ
มาไปเร็วมาเปิดเร็ว
เอ้าเห็ดออกมาเต็มเลยเนี่ย เห็ดออกมาเต็มเลย
มะนาวเอาก่อนเพื่อน
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออแต่มืดนะมองไม่เห็น
คือเรานั่งอยู่ตรงนี้ทั้งวันเรามองไม่เห็นคุณพอลลี่มานั่งนาทีเดียวคุณพอลลี่มอง
เออ
ดีชาแนลนะคะเฮ้ยเห็ดโค
เห็นเห็ด ว้าน
น
เห็ดโคนเหรอ
มันกินได้เหรอ
ใช่ เห็ดโคน
เห็ดโคนคือ
กินได้ป่ะ
ใช่น่าจะกินได้
อ้าวเหรอ
แมนบอ
ใช่ก็แดงจังกึมมันบอกว่าเห็ดน่ะงอกตรงนี้แหละ
ต้องให้ต้องให้ได้จังเกิม
อ๋อเห็ดโคน
แดงจังกึม
มาดู
เห็ดโคนนะครับ
แดจังเกิม
เพิ่นพากันเจอเห็ด
อยู่ไหม
ฝนตกเมื่อคืนนี้นะฮะเห็ด
นี่มาดู
ไม่รู้
ออกมาแล้ว
ดิ
ว่ากินได้หรือเปล่านะเอฟ
แต่ยังไม่โตนะเห็ด
ซีท่านใดที่ดูคลิปก็
สักวันสองสองวันน่าจะโต
ถ้ากินได้ก็บอกหน่อยนะกินได้เดี๋ยวกินไม่ได้
อ่ะมาเจอเห็ด
เห็นไหมครับเยอะมากเลยนะ
อืม
ประเด็นคือเรานั่งอยู่ทั้งวันนะ
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้
อุ้ยนี่ไง
ไม่เห็นนะฮะ
ครับ
นี่ไง
คุณพอลลี่มานั่งนาทีเดียวมองเห็น
นะบรรยากาศรอบเย็นนะก่อน
เห็ดนะคะขึ้นต้น
อ่ะพักผ่อนเนาะ
โอ้แปลว่างวดนี้คุณ
ต้นต้น
ถ่ายให้ทุก
พอลลี่จะโชค
คูณนะคะต้น
คนได้ชมกันขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ
ต้นคูณที่อยู่ข้างหน้าบ้านพี่เฟื่องนะคะ
นี่นะคะ
อ๋อคุณดูหวยเหรอ